กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาแกะกล่องสินค้ากันนะครับ ก็จะเป็นรอกหยดน้ำนะ พอดี เอาซิมสมัครลูกค้าใหม่ใน Shopee นะผม แล้วไปเจอสินค้าตัวนี้มานะครับ มันลดเหลือ ราคา เจ็ดสิบ บาทนะผมสำหรับโปรลูกค้าใหม่นะ เป็นรอกหยดน้ำอ่า แอล เค สองศูนย์หนึ่งนะครับผม ถ้าพูดไม่ผิดนะครับ นี่เปิดกล่องมาก็จะแบบนี้เลย สภาพสวยงามโอเคนะผมกล่อง ก็ส่วนใครที่ไม่เชื่อว่า เจ็ดสิบ บาทจริงไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ เป็นของแอปสีส้มนะครับผม เจ็ดสิบ บาท ราคาพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ ชัดเจนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันในกล่องนะครับ เปิดกล่องมาก็เจอแบบนี้เลยนะครับผม ไม่ได้มีน้ำมันแถมมาให้นะครับ ตัว body สวยงามนะ มีตำหนิเป็นบางจุดนะผม ตามราคาเนาะ เราจะไปอะไรเยอะแยะ ลองกดๆดูตรงนี้ น้ำมันเยิ้มเลยนะ ทางร้านนี่อัดน้ำมันมาให้เยอะแน่นอนนะครับผม เลื่อนไหลโอเคนะครับ เทียบกับราคายังไงก็ถือว่าดีนะครับผม อ่ะลองหมุนดูนะครับ เลื่อนปื๊ดใช้ได้นะครับผม แต่ว่าไอ้ตรง เนี่ย สั่นติ๊กติ๊กติ๊ก อาจจะไม่ได้ดูแข็งแรงมากนะผม แต่กดใช้ได้ มีรอยนิดหน่อยนะครับผม Star Deck เป็นอ่าพลาสติกนะผม ตัวนี้เนี่ยเป็นรอบ เจ็ดจุดสอง นะ ได้ ตัวแขนหมุน เป็นโลหะนะผม น็อปเป็นพลาสติกนะครับ โอ้ยตัวรอกเนี่ยเขียนมา สิบเก้าบวกหนึ่งเลยนะ ตัวลูกปืนนะผม ตรงนี้จริงๆแล้วมันแค่สองบวกหนึ่งตลับนะครับ ตัวงานด้านล่าง ทำสีมาสวยมากนะผม เป็นสีแดงแก้วเลยนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูแม่เหล็กนะผม ตัวนี้ได้มา สิบ เม็ดเลยนะ ตัวหน่วงแม่เหล็กนะครับผม ก็ตัว spool spool นี้เป็นอ่าอลูมิเนียมนะผม ถือว่าทำมาสวยงามโอเคนะ ตามราคา ตอนแรกผมคิดว่าจะได้ spool ที่แบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกมานะผม โอเคใส่กลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ความลื่นกันนะครับผม เดี๋ยวลองหมุนให้ดูนะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวปรับคอน spool นะครับ รอบบางตัวจะมีปัญหาแบบเดินตีไปแล้วมันคลายเองหลุดเองนะ แต่ตัวนี้ ต่อให้มันคลายได้มันก็จะหลุดยากหน่อยเพราะมันจะติดอยู่ที่อ่า Star Deck นะผม ค่อนข้างที่จะถอดออกยากด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าโอเคนะผม ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะมากๆสำหรับน้องๆมือใหม่ หรือใครที่กำลังฝึกตีเริ่มเข้าวงการนะผม ราคาน่าลองนะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวมาดูรายละเอียด ของตัวภายในด้วยแล้วก็ รวมทั้งหมดในตัว body นะผม ก็จะมีข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้นะผม ตัวคอ spool เป็นอลูมิเนียมนะผม เฟือง pinion เนี่ย อ่าเป็นทองเหลืองนะผม ตัวหนอนก็ทองเหลืองเขาควายเป็นเหล็กนะครับผม ไกด์นำสายจะเป็นเซรามิกนะครับผม แขนเป็นโลหะ knob พลาสติก เฟืองขับเป็น อ่า อลลอยนะผม มีผ้าเบรกแห้ง แล้วก็มีสองชิ้นประกบกันบนล่างนะผม มีลูกปืนกันตีกลับคลิกเสียง Star Drag นะผม ตัวนี้ที่เป็นพลาสติกนะครับ มีหน่วงแม่เหล็กให้ สิบ เม็ดนะ ลูกปืนสองบวกหนึ่งตลับรอบ เจ็ดจุดสอง นะผม ตัว body ภายนอกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น body ไฟเบอร์ผสมกาไฟนะผม ตัว spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่ารายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผม ส่วนใครที่อยากสมัครลูกค้าใหม่หรือ อยาก ลบบัญชีสมัครใหม่ก็ไปดูได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ การลบบัญชีไม่แนะนำให้ลบบัญชีหลักนะครับผม